ทีมกรมโรงงานอุตสาหกรรมลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำที่อาจมีน้ำมันปะปนหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้คลังเก็บน้ำมันเครื่องศูนย์อะไหล่โตโยต้าเอเชียแปซิฟิกอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราหลังเกิดเหตุระเบิดขึ้นในช่วงหัวค่ำของวันที่ 23 ธันวาคมทำให้คลังเก็บสินค้าพื้นที่ 1,350 ตารางเมตรที่มีน้ำมันเครื่อง 30,000 ลิตรอุปกรณ์อะไหล่รถยนต์ที่เตรียมส่งต่างประเทศได้รับความเสียหายสร้างความเสียหายนับหลายล้านบาท
ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ด้านหลังผมคือสภาพโรงเก็บน้ำมันของศูนย์ Toyota ที่เกิดไฟไหม้ในจังหวัดฉะเชิงเทราครับซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมงครับจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ครับ
เป็นอาคารที่ใช้สำหรับจัดเก็บน้ำมันเครื่อง และก็พวก
ครับผม
พาเลท และก็มีอะไหล่บางชิ้นที่เรายังรอที่จะนำเข้าเก็บนะครับแล้วก็เป็น material ของ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแพ็คอะไหล่ส่งต่างประเทศ ซึ่งก็มีไม้มีพลาสติก
ครับผม
เป็นอุปกรณ์หลักด้วยครับผม
ได้ครับ
การตรวจสอบสภาพน้ำจะมีทั้งหมด 3 จุด ซึ่งเป็นจุดที่ทางโรงงานได้ปิดกั้นเส้นทางน้ำที่มีน้ำมันปะปนโดยใช้รถแทรกเตอร์ถมดินสกัดไม่ให้น้ำไหลลงคลองที่ชาวบ้านอาศัยเลี้ยงปลาและทำนากุ้งอยู่บริเวณนั้นเป็นจำนวนมาก
มาตรการของเราเมื่อคืนเนี่ยเราบล็อกนู่นเลยกลัวจะไปเยอะ แต่เมื่อเช้าเนี่ยเราเช็คกลับมาแล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำปนเปื้อนไปทางนู้นเยอะเราก็เลยบล็อกตรงนี้ก่อน
น้ำมันเนี่ยที่ปะปนกับน้ำเนี่ยอยู่จุดแค่ตรงนี้สุดตรงนี้ละ
ครับอยู่แค่ตรงนี้ละตรงนั้นก็จะไม่มีละแต่ว่าผมก็บล็อกไว้นะครับเพื่อ play safe
ด้านอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราคาดการว่าน่าจะไม่มีสารเจือปนส่งผลกระทบต่อชาวบ้านพร้อมขอเวลาอีก 5 วันจึงจะทราบผลว่าแหล่งน้ำนี้จะมีสารปนเปื้อนด้วยหรือไม่
ตอนนี้เราก็จะเก็บน้ำในจุดที่เขาบล็อกเนี่ยที่น้ำมาชนเนี่ย ทุกจุดนะครับเสร็จแล้วเราก็จะดูน้ำที่คลองลาดขวาง ว่าคลองลาดขวางเนี่ยสภาพน้ำเป็นยังไง ข้างในเนี่ยไม่ได้ออกแต่ว่าข้างนอกเนี่ยต้องไม่มีผลกระทบฉะนั้นก็ต้องมาดูกัน
นอกจากการตรวจสอบสภาพน้ำในคลองยังมีการแบ่งหน่วยงานรับผิดชอบอีก 2 ทีมคือกองพิสูจน์หลักฐานตรวจหาสาเหตุเพลิงไหม้และทีมจากอำเภอรวมถึงสาธารณสุขจังหวัดตรวจดูแลสุขภาพชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในรัศมี 1 กิโลเมตรซึ่งชาวบ้านในบริเวณนี้มั่นใจว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนอย่างแน่นอน
ไกลอย่างแล้วก็สารพิษก็คงไม่เยอะเหมือนอย่างที่เราเดากันไปเอง อันนั้นคือการวิตกกังวลของมนุษย์ทั้งหลาย
จากการบอกเล่าของพนักงานรักษาความปลอดภัยในคืนวันเกิดเหตุบอกว่าเห็นประกายไฟด้านข้างคลังเก็บน้ำมันสะท้อนมาจากกำแพงหลังจากนั้นจึงเกิดเหตุเพลิงไหม้ซึ่งเวลาผ่านไปเพียง 11 นาทีไฟได้ไหม้เต็มพื้นที่อาคารทำให้ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรแต่ต้องรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐานจึงสามารถสรุปสาเหตุในครั้งนี้ได้สถาพรกิจเสียงดีถ่ายภาพวรพันธุ์ สุขแก้วรายงานครับ